สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ครั้งแรก ที่เจอพี่น้อง ครั้งแรกที่ผมรีวิว Zoomlion พี่น้อง รถขุดสายเขียว โอ้โห Zoomlion นี่ก็เป็น ไอ้หนุ่มตีจากแดนแผ่นดินใหญ่เหมือนกันนะครับ ZOOMLION ZE215E ครับ เป็นการ ติดตั้ง เสาไฟแรงสูงครับ ถือว่าสีนั้นสวยเหมือนกัน เครื่องคอมมินนะพี่น้อง คอมมิน6สูบ ปั๊มคาวาซากิ K3V รุ่นนี้ผลิตที่แดนแผ่นดินใหญ่ 100% โอ้ดูความแรงครับ ไบเทค 80 เซนครับ โรลเลอร์ 7 ตัว Zoomlion เครื่องยนต์ฟังนี่เหมือนพี่โคเลยพี่น้อง นี่ถือว่าเป็น รุ่นแรกๆครับที่เข้ามาในเมืองไทย บูมอาร์มนั้นเสริม แผ่นเหล็กแล้วก็สามเฉก สีเทาได้ไหมน้อง เทาแล้วตัดด้วยเขียว โอ้แกมาดึง หัวลากครับ หัวลากโรเบต3 คาน นิ่มๆครับสบายมาก ปุ้งกี้1 คิวครับ
ไม่ติดผมแล้วพี่
เรียบร้อยครับ ZOOMLION นะพี่น้อง ZE 215E ไอ้หนุ่มตีจากแดนมังกรเหมือนกันครับ ครั้งแรกที่ผมรีวิว ให้พี่น้องได้ชมกัน ก็ถือว่าหล่อเหลาเอาการทีเดียวครับ โครงสร้างปัจจุบันก็มีหลายรุ่นครับ ใช้เครื่องคัมมินใช้เครื่องอีซูซุไม่ว่าจะเป็น common rail แล้วก็ 6BG1 ครับ มีน้องมี แต่ ZE 215E นี่ใช้เครื่องคอมมินนะครับ แล้วก็ปั๊ม K3V ช่วงล่างเฟรมเป็นตัว X เสริมด้วยแผ่นเหล็กเพื่อกันล้อนำอ้า เพื่อถูกใช้ไปนานๆครับ ก็คร่าวๆเอาสัก 5 นาทีพอน้องสนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck 0982723752 ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ